กุ้ง ตัวใหญ่ๆ สวัสดีจ้า พบกับตรีญาพาแซ่บตามเคยจ้า มื้อนี้พามากินตำกุ้งสด บ่ได้กินโดนแล้วจ้า คิดอยาก มาแซ่บนำกันเด้อจ้า กุ้งสดสดตัวใหญ่ๆ เด้อจ้า แซ่บ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ตำซั่วกุ้งสด สุดยอด เมนูนี้ ผักหอมใบเลื่อย สุดยอด หมากกระถิน กระถินริมรั้ว ใส่มะกอกนำเด้อจ้ะนี่ มะกอก ผักขา ผักชะอม ขาดบ่ได้เลย สุดยอด ใส่หอยเชอรี่นำเด้อจ้ะ หอย กุ้ง ตัวใหญ่ๆ แซ่บมาก ผักชะอม กินผู้เดียว สุดยอดบ่ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมตรีญา พาเซ่บเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ